สวัสดีค่ะ วันนี้เรารีวิวเสื้อแฟชั่นผ้าเด้งผ้าสะดุ้งนะคะ ผ้าเด้งผ้าสะดุ้งกระสอบเกาหลีนะคะ กระสอบเกาหลี รหัส YC 017 ค่ะ รหัส YC 017 นะคะ กระสอบ 100 กิโลพี่จ๋ากระสอบ 100 กิโลนะคะ 100 กิโล จำนวนออกประมาณ 500 ตัวบวกค่ะ นะคะ ผ้าเด้งผ้าสะดุ้งนะคะ ตัวนี้เด้งเด้งสะดุ้งสะดุ้ง งานใหม่ dead stock นะคะ ตกเฉลี่ยตัวละประมาณ 10 บาทพี่จ๋าในกระสอบนะคะ ตกเฉลี่ยตัวละประมาณ 10 บาทในกระสอบนะคะ 100 กิโลพี่ตัวนี้เป็นกระสอบจากเกาหลีนะคะ งานจากเกาหลี สินค้าจะอัดกระสอบที่เกาหลีโดยตรงเลยนะคะ ไม่ผ่านคนกลางไม่มีการเปิดคัดแต่อย่างใด ส่งตรงมาที่ร้านเลยนะคะ รหัส YC 017 พี่จ๋า ใครที่ขายรหัสนี้งานตัวนี้อยู่แล้วนะคะ สอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยพี่นะ งานสวยๆ นี่เยอะมากพี่จ๋าเยอะมากนะคะ เยอะมาก
เออใช่
เพียบเลย นะคะ ชมกันไปเรื่อยๆพี่ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ดูกันไปต่อเนื่อง
ได้
ผ้าดีทุกตัวค่ะ งานไม่มีเสียงานไม่มีตำหนินะคะ งานขายได้ทุกตัวเลยพี่
ได้ผมไปเนี่ย ของหุ้นส่วนของไอ้โกดังชุดจริง ข้อมูลเข้า ฮะ อ๋อเออ คุณเลยอ่ะมันไม่ใช่อีสานจริงๆแล้ว ฮะ จังหวัดเลยภาคเหนือ ถ้าโดยทางการแล้วภาคเหนือ แต่ถ้าหนองคายอ่ะ ไอ้ของโกดังสตรี
สวยนะ ลายสวย ผ้าสด แล้วผ้าคือ สภาพโอเคมากค่ะ เกือบ 100% นะคะ ได้งานพวกใหม่ๆ ผ้าไม่ค่อยช้ำนะคะ ถือว่า
KPN ไง
กระสอบเบอร์ 1 เกรด 3A เลย
โกดังเบียร์ ในซอยนู่น
งานดีทุกตัวค่ะ ลายสดผ้าสดมากนะคะ บางตัวที่เป็นสีพื้นนี่คือรู้เลยว่าผ้าเนี่ยสะอาดมากใหม่มากเลย
รถมันห่อแล้ว สีฟ้าน่ะ
ลายสวยมาก ไซส์ก็เป็นไซส์ปกตินะคะ ไซส์ปกติได้ครบทุกไซส์พี่จ๋า S M L XL 2XL ได้ครบทุกไซส์ กระสอบเดียวขายได้หมดทุกไซส์เลย
จะส่งกับนั้นก็ได้นะ ส่งกับพี่แอลก็ได้ แม่ห่อเดียวไม่เป็นไร ลองถามมันดูว่าพี่อำเภอพยุหคีรีพี่เข้าไหม ถ้าเข้าส่งก็ส่งกับนั้น มันจะได้ไม่ต้องแวะ ส่งที่นู่น ข้างอะไรที่แบบตรงข้ามพระพิฆเนศตรงนั้นก็ได้
สวยมากค่ะ ดูดิ อุ้ยลายแต่ละตัวสดมากเลย ผ้าเด้งนะคะ ผ้าเด้ง ผ้าเด้ง ผ้าสะดุ้ง ผ้าตัวนี้เวลาใส่มันก็พลิ้วๆเนาะ ทิ้งตัวนะ
ใช่ ใส่ไม่ร้อนนะเนี่ยผ้านี้เด้งเนี่ยผ้ามันเย็น
คือใส่แบบมันไม่ค่อยเกาะตัวเนาะ
ใช่
เยอะมากเลยอะ ลายสวยทั้งนั้นเลยอะ
ผ้าผิว
ปอยถ่ายรูปไปยัง
ดึงออกมาก่อนได้ ดึงออกมาก่อน
โอ้ยสวย สวยทุกตัวพี่ งานคือไม่มีเสียงานไม่มีทิ้งเลยพี่ คือกระสอบเบอร์1อ่ะ มันจะได้เรื่องคุณภาพนะคะ แล้วงานเกาหลีนี่คือ ได้เรื่องคุณภาพ ได้เรื่องแฟชั่น งานแบบไม่ตกเทรนด์ ความสะอาดนี่แบบว่า ดีมากค่ะ แจ่มมาก เราลอง ดูจากในรีวิวนี้ได้เลยพี่ ว่างานเนี่ย พอเราเปิดมาแล้วนะคะ สวยเนาะ ออกหัวเยอะแค่ไหนนะคะ คือถ้าเรา ซื้อแบบกระสอบราคาถูก เวลาเราเปิดเราอาจจะได้หัวน้อยถูกไหม ที่เหลือมันก็จะเป็นน้ำสองน้ำสาม บางทีน้ำสองน้ำสามไม่จบด้วยซ้ำนะ ขายไม่หมดเหลือด้วยซ้ำก็มีนะคะ แต่ถ้าเราซื้อกระสอบเบอร์1อ่ะ มันจบไงพี่ มันจบทุกตัว มันขายได้หมด มันขายได้ทุกตัว เราไม่ต้องมีตัวทิ้งตัวเหลืออะไรเงี้ยนะคะ เราไม่ต้องมากังวลว่า เปิดแล้วมันจะออกหัวเท่าไหร่ ออกงานดีเท่าไหร่ ขายได้กี่ตัวอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นกระสอบเบอร์1คือมันจบเลย เปิดปุ๊บพี่ขายได้ทุกตัว ต้นทุนเฉลี่ยแค่หลัก10บาทอย่างเงี้ย แต่งานพี่ไปต่อได้ทุกตัว กับถ้าพี่ซื้อกระสอบราคาถูก แต่งานพี่ไม่จบ สัดส่วนในการขายบางทีอาจจะขายได้แค่ครึ่งหนึ่งในกระสอบก็ได้ แล้วครึ่งหนึ่งคือ กลายเป็น ต้องขายโละขายทิ้งไปอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยปูจะบอกลูกค้าตลอดเลยว่าเวลาที่ลูกค้าซื้อกระสอบผ้ามือสองนะคะ บางทีเราอย่าตัดสินแค่ราคาเพียงอย่างเดียว อยากจะให้ลูกค้าดูงานในกระสอบดูเนื้องานในกระสอบก่อน ว่างานเนี่ยมันออกแบบไหนออกหัวยังไงนะคะ ออกผ้ายังไง ผ้าลายสดผ้า งานสะอาดมากค่ะ ขนาดสีพื้นนะพี่ดูได้เลยว่างานคือมันไม่เปื้อนเลยพี่
มองก็ดึง กระสอบมาหน่อยนะ
และจำนวนคือมันออกเยอะพี่จำนวนออกเยอะ
ห่อเล็กกว่า กูดึงทีหลังเบี่ยงออกไป เอารถเข้ามา
เยอะมาก งานก็ไม่ค่อยยับเนาะผ้านี้เนาะไม่ต้องเสียเวลารีดนะ วางผ้ามันก็คลายตัวหมดละ
โอ้ยโอ้ โอ้ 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 โอ้
เยอะมากค่ะเยอะมากเลยนะ สวยทุกตัวตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายจริงๆงานดีจริงๆ ยังไม่หมด <laughs> เยอะมากเลยกระสอบ100 โลนะคะพี่หาตัวนี้กระสอบ100 โลงานเกาหลี100 กิโล
ห่อเบาๆ ไอ้ห่อเนี่ยเอามาตั้งนี่ ตั้งนอนเลย แล้วแทรกได้สองห่อ ห้าห่อที่ห้องยก
สดสวยสะอาดชอบ
ชุมไปห่อ
สลับไหม
มอหลังคารั่วห้อง เดี๋ยวนั้นพอดีเลยยกกระสอบขึ้นไป
หมดแล้วค่ะ
โอเค รหัส YC 017 พี่จ๋ากระสอบจากเกาหลีนะคะ ตัวนี้เป็นกระสอบ 100 กิโลพี่หา 100 กิโลนะคะ สั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลยนะคะ พี่หาสวัสดีค่ะ